ไปลองส่องความสามารถของ Sora Text to Video ของ OpenAI ที่จะมากระตุ้นวงการหรือจะมารันวงการ AI อีกครั้ง OpenAI เอาอีกแล้วครับ เปิดตัว Sora AI สาย Text to Video ที่จะมารันวงการอีกครั้ง เรียกว่าไม่มีที่ว่างให้คู่แข่งแม้แต่เพียงนิดเดียว ถ้านี่เป็นกีฬาวิ่งแข่งครับ สิ่งที่ทำคือ OpenAI ก็วิ่ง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 อยู่รอคู่แข่งให้วิ่งตามมานิดนึง พอใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว เปิดตัวของใหม่ ไปดูคู่แข่งกันก่อนครับ ตัวท็อปในวงการทำวิดีโอเนาะ Runway ML นะครับ ลองสังเกตวิดีโอที่ Runway ทำนะครับเอ้ยคุณภาพมากๆแล้วสำหรับโมเดล Gen 2 เนาะ แต่มันก็ยังแบบยังไม่ได้อะ Pika Lab ครับ น่าสนใจ Pika Lab นี่ก็น่าสนใจมากๆ Quality สำหรับผมใกล้ๆกับ Runway เลยเนาะ Google ครับGoogle ขนาดนี้แล้วนะครับ Meta ครับ อันนี้คือ Surreal แล้วนะครับ อันนี้ Meta ครับ ส่วนกลับมาที่ตัวรันวงการนะครับ นี่ครับ OpenAI ครับ ดูแทบจะไม่ออกเลยว่านี่คือภาพวิดีโอที่ไปถ่ายจากโดรนบินบนเฮลิคอปเตอร์อยู่หรือเปล่าเนาะ มันเนียนมากๆเลย คือถ้าดูไกลๆนะ เรานึกว่าเป็นภาพที่คนถ่ายขึ้นมาจริงๆ ไม่เป็น AI gen ขึ้นมา ข้างล่างคือ prompt ที่เขาใช้นะครับ มี influ ใน Twitter คนหนึ่งนะครับ เอา prompt เนี่ยที่ OpenAI บอกเลยว่าวิดีโอเนี้ยสร้างจาก prompt อะไรนะครับ ไปให้ Runway ลองทำ ลองดูเปรียบเทียบคุณภาพกันครับ อ่ะ ดูภาพถัดไป ด้านบนนะครับ Sora สร้างดวงตาคนได้แทบจะเหมือนมนุษย์มากๆเลยเนาะ ซีนนี้เป็นซีนที่แบบ reflection in the window ภาพสะท้อนในกระจกรถไฟที่กำลังไปโตเกียว ด้านบนคือ Sora นะครับ เหมือนกล้องที่ถ่ายจากภาพวิดีโอในมือถือของเราจริงๆอะด้านล่างอ่ะมันก็เนียนอยู่ไหม แต่มันก็เนียน แต่มันก็ข้างบนนะเหมือนแบบมนุษย์ถ่ายจริงๆอะเห็นไหมเห็นไหมมีฉากคนแบบสะท้อน reflection ว่ากำลังถ่ายรูปนี้อยู่ด้วยนะครับ และในหน้าเว็บ openai.com/sora นะครับ ยังเห็นเนี่ยผลงานต่างๆที่แบบแทบจะเหมือนจริงมากๆเลยในหลายๆ รูปแบบเลยนะครับ แต่ความน่าสนใจของ Sora ก็คือ Sora เนี่ยสามารถทำได้หลายไซส์ด้วยนะครับ เราสามารถให้เขา gen แบบเป็นภาพแนวตั้งเล็กๆ แบบนี้ก่อนได้ แล้วถ้าโอเคแล้วเราบอกให้เขา gen เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเป็น square 16:9 เพิ่มเนาะ มีการปรับเฟรมให้เหมือนจริงมาก ด้านขวาเหมือนภาพที่ถ่ายจาก GoPro เราจริงๆเลยนะครับ เนี่ยความน่าสนใจคือเขามี GPT เนาะ แล้วเขาก็มีแพลตฟอร์มทำรูปแบบ DALL-E นะครับ สิ่งที่เขาทำคือเมื่อไหร่ที่เราพิมพ์ไปครับ จริงๆตั้งแต่ DALL-E แล้วครับ เมื่อเราที่พิมพ์ไปว่าอยากให้ทำภาพแบบนี้หน่อย อาจจะพิมพ์เป็นประโยคประโยคสั้นๆ ก็ได้ แต่ถ้าใครเคยใช้ DALL-E 3 ใน ChatGPT สร้างรูปนะครับ เวลาเราพิมพ์ prompt สั้นๆไป แต่เวลาเรา gen ภาพจริง เขาจะเอา prompt สั้นๆของเราครับ ไปขยายเป็น prompt ที่ยาวขึ้น เพื่อทำให้ภาพที่ออกมามันคุณภาพมากขึ้น Sora ก็เช่นเดียวกันครับ เขาใช้ GPT ทำความเข้าใจว่าคำที่เราพิมพ์ไปมันคืออะไร แล้วขยายความเพิ่มให้รายละเอียดประโยคมันไปสั่งงานให้ทำภาพวิดีโอออกมา ได้ตรงใจเรามากขึ้น แถมคนทุกคนที่อยู่ในแต่ละซีนนะครับ ออกมาเป็นคนคนเดียวกัน นอกจากนี้ นอกจาก text to video แล้วเขาก็มี image to video ด้วย เราสามารถโยน image แบบนี้ไปได้ และใส่ text ไปได้ เช่น เราโยนรูปชิบะนี้ไปนะ แล้วบอกว่าชิบะอินุ dog wearing ตืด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 มันก็จะหันอย่างนี้ให้นะครับ หรือแม้แต่แอนิเมชันแบบนี้ให้มันขยับแบบนี้ก็ทำได้ หรือแต่อันนี้ก็คือใส่รูปแบบเนี้ยให้ DALL-E 3 gen คำว่า Sora ขึ้นมา หลังจากนั้นเราบอกว่าให้มันเป็นเนี้ย realistic cloud that spell Sora มันก็เป็นภาพกระจายเป็นเมฆที่แบบนี้ Sora มาให้เห็นไหมคือสามารถใช้ text ไปเป็นวิดีโอได้ด้วย หรือแม้แต่วิดีโอวิดีโอของเขาคืออะไรวิดีโอวิดีโอก็คือเราใส่วิดีโอครับ สังเกตคลิปนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาเอาคลิปที่จบเหมือนกันเนี่ย แต่เขาบอกว่าช่วย gen ตอนหน้าของวิดีโอให้หน่อยแบบ 3 รูปแบบที่มันไม่เหมือนกัน ลองดูนะ ลองสังเกตนะว่ามันจะจบแบบเดียวกัน เห็นไหมใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เห็นไหมครับ พอซีนนี้ปุ๊บเนี่ย อันนี้คือซีนที่เขาโยนไปแบบเดียวกันในซานฟาน แต่ด้านหน้ามัน gen วิดีโอที่แตกต่างกัน 3 รูปแบบมาให้เราเลือกเลย คือมันสามารถสร้างวิดีโอ to video ได้อะอันนี้ผมสนใจมากที่สุดคือ video to VideoEditing ครับ ใส่วิดีโอเข้าไป เราพิมพ์เทคว่าช่วยเปลี่ยน setting นะ ไปเป็น jungle ให้หน่อยนะครับ ด้านซ้ายปุ๊บ เขาเปลี่ยนเป็น lush jungle เนาะ ป่ามันก็จะทึบมากขึ้นน่ะ เยอะมากขึ้น เขียวมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ หรืออันนี้คือ transition อาจจะงงเนาะ อธิบายง่ายๆ คือเขาวิดีโอด้านซ้าย แล้วเอาวิดีโอด้านขวาไปแล้วบอกว่าช่วย transition ด้านซ้ายไปเป็นด้านขวาให้มันเนียนๆหน่อย สังเกตว่าโดรนภาพเนี้ยครับ พอเข้าไปอุโมงค์ปุ๊บ อยู่ดีมันจะกลายเป็นผีเสื้อเนาะ และฉากหลังก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นเมืองใต้น้ำนะครับ transition ได้โหดมากๆนะครับ แล้วความพวกเนี้ยความมุมกล้องเนี่ยที่แบบสามารถเหมือนแพนกล้องไปมาแบบสวยงามแล้ว gen แล้วเนียนได้นะครับ โหดมากๆเลย หรือแม้แต่อันนี้ที่ทุกคนตื่นเต้นมากๆคือ อันนี้ไม่ใช่วิดีโอจาก Minecraft นะครับ อันนี้คือเขาแค่พิมพ์ไปว่าให้สร้างซีนแบบเนี้ยใน Minecraft ให้หน่อย เขารู้จาก Minecraft นะครับ เขาก็เลยเนี่ยสามารถสร้างซีนแบบนี้มาให้เลยว่าผู้เล่นกำลังทำอะไรอยู่ในเกม สายสร้างเกมในอนาคตแทนที่จะขึ้น 3D ขึ้นมาเลย เราลอง visual หรือ conceptual มันออกมาผ่านการแค่พิมพ์มันไป ก็จะทำให้ process ในการทำงานมันง่ายขึ้นเยอะมากแต่มันก็ยังไม่ได้เก่งอะไรทั้งหมดแหละ มันอยู่ในช่วง research อยู่เนาะเขาปล่อยให้คนวงจำกัดในการทดลองใช้อยู่นะครับ ปัญหาที่มันเจออยู่เนี่ยแค่ซ้ายขวามันยังแบบอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากเท่าที่ควรนะครับ หรืออยู่ดีๆหมาบางตัวก็โผล่มาจากความว่างเปล่าอะไรเงี้ยครับ หรือเรื่องฟิสิกส์บางอย่างที่มันก็ยังไม่ make sense กับโลกแห่งความจริงอย่างพวกเราเนาะ อะไรประมาณนี้ก็ต้องแก้กันไปเรื่อยๆนะครับ หน้า landing page ของเขา Sora แล้วเขียนมาว่าทุกวิดีโอในเพจนี้ถูกสร้างโดย Sora โดยที่ไม่ได้ตัดต่อเลยแม้แต่นิดเดียว ผมคิดว่าอีกสักพักคงปล่อยมาแน่นอนให้เราได้ลองใช้กันนะครับ แต่สำหรับผมส่วนตัวสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยคือ OpenAI เนี่ยเขาปล่อยของ Quality ทุกครั้ง ค่ายอื่นอาจจะปล่อยบางอย่างออกมาเพื่อเก็บ feedback หรือทดลองใช้ในเวอร์ชันที่พอจะใช้ได้ก่อน แต่ OpenAI เนี่ยปล่อยโมเดล AI มาทีนึงแทบจะเป็นของที่ปฏิวัติวงการทุกครั้งเลย เขามีสมองที่ชาญฉลาดแบบ GPT แล้วเนาะ เขามี DALL-E ที่สร้างภาพได้แล้วนะครับ เขามี Whisper ที่ฟังเสียงคนและสามารถพูดตอบโต้กลับมาได้เนาะ เขาสร้างวิดีโอได้แล้วนะครับ ฝันของ OpenAI ที่จะสร้าง AI ที่ฉลาดเท่าๆกับมนุษย์หรือเก่งกว่ามนุษย์ ใกล้ความจริงเข้าแล้วทุกที เห็นแบบนี้แล้วอยากลองใช้ Sora มากเลย ใครรู้จักแซมอัลแมนกระซิบบอกให้หน่อยผมอยากลอง test มากๆ เห็นแบบนี้แล้วต้องบอก OpenAI ว่ารอเพื่อนๆหน่อย แค่นี้ก็จะทำตามกันไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ